เอากูทำได้ไงเมื่อกี้งง <laughs> ตาย อ่ะกูไม่รอดแล้วอ่ะ ตายรอบนี้คือจบแล้วนะ <laughs> หมดแล้วนะ โอ้ my god โอ้ตายตายตาย เหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยกูตายสองรอบ